สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ เราได้ออกมานอกสถานที่สักทีนะครับ วันนี้เราจะมาเดินรีวิวชานมไข่มุกครับ ตั้งแต่ เขาเรียกว่าซ้ายหรือขวา ซ้ายของมอ ซ้ายของหน้ามอจนถึงขวาสุดของหน้ามอ ก็เป็นไอเดียที่ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงพอสมควร วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็นผู้ที่มีประสาทสัมผัสทางลิ้นชิมคนเดียวมันอาจจะแบบว่าอาจจะ มีเหตุผลที่มันเป็นความเห็นส่วนตัวมากเกินไป ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้ามีสองคนก็จะได้มาแชร์ความเห็นกันนะครับผมขอเชิญ
สวัสดีครับคุณเติ้ลสวัสดีครับ
ครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็วันนี้ก็อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
ใช่ครับ กูทั้งอาทิตย์กูนัดวันเดียวฝนมันก็จะตกวันที่กูนัดพอดี ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้วยเส้งฮงนะครับอยู่หน้าร้านเขา
ไม่ได้จะรีวิวร้านนี้นะ
เอาแล้วโอเค
ไม่โดนเนี่ยหน้ามอมันใหญ่ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ข้างหน้ามอมันก็จะแบบว่าเต็มไปด้วยอาหารที่อร่อย อย่างสมัยก่อนเราก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวงูกันเป็นประจำ
ใช่ซึ่งอยู่ตรงนู้น
เราจะมารีวิวอะไรกัน
ขนมไข่มุกครับผม
ซึ่งก็เราก็อาจจะไม่ได้กินกันมานานแล้วถูกไหม เพราะมันแบบสมัยแบบปีที่แล้วอะปีที่แล้วคือแบบพวกเรานี่คือแบบว่าเป็นแบบกูรูกันเลยทีเดียวกินกันเยอะ แต่ว่าตอนนี้คือ ก็เริ่มเริ่ม drop ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะเอา old school old school trend มารีวิวกันอีกรอบนึง
ใช่
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดไหม
ตามดูครับ
หลักการแผนที่เราจะไปลองชิมนะครับ ก็คือผมคิดว่าเราคงไม่ซื้อ ทุกร้านร้านละสองแก้วถูกไหม
เราเราน่าจะอิ่มครับ
เออก็เลย มีนี่มาครับ มันเป็นเอ่อตัว ตัวเขาเรียกว่าอะไรครับ
ตัวช่วย
ตัวช่วย
ในการแบ่งกันกิน
ซึ่งเขาไม่แบ่งก็เทเองแล้วกัน ก็คือชานมไข่มุกมันต้องมีทั้งไข่มุกและ
ใช่มีทั้งน้ำ
น้ำถูกไหมดังนั้นมันเทเนี่ยมันอาจจะยาก เดี๋ยวเราไปลองหาวิธีกันดูนะครับ เดี๋ยวกูไม่รู้จะสั่งเขายังไงวะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าร้านแรกแล้วนะครับ ชื่อว่า
ร้านกาแฟบ้านสดนะครับปังสดพูดผิดตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟปังสดนะครับก็ตอนนี้เรากำลังรอชาไข่มุกอยู่
เราลืมบอกเขาป่ะว่าจะเอาอันนี้แหละ
แล้วเราจะชงทีละแก้ว แล้วแต่ลูกค้าสั่งว่าอะไร เพราะเราไม่ได้ชงสำเร็จไว้นะ เราจะชงทีละช็อตเป็นชาไต้หวันนะ
อ่าชาชาไต้หวันคนเดียวครับ
ชาไต้หวันนะ ไต้หวัน ใหม่
ครับผม
สดใหม่ต่อช็อต
ติดอ่ะมันติด
อร่อย
เป็นไงบ้างครับ
อืมนี่ผมชอบสไตล์นี้นะแบบว่า ชามันชานำนมอะครับแบบนมไม่ได้ หนามาก แต่อันนี้น่าจะนม นมนำชา มึงกินได้ไหมก่อน แก้วแก้วคุณน่าสงสารมาก เดี๋ยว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 ร้านต่อไปก็เดี๋ยวสลับแก้วแก้วเล็กบ้างแก้วใหญ่บ้างนะครับ
ผลงานของ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการใช้ face shield
ใช่ใช้ครั้งแรก
ขอ location ร้านนี้แต่เราบอก location แล้ว
ก็ร้านนี้ก็คือถ้าเดินมาจากหน้ามอด้านจากด้านซ้ายก็คือจะเจอร้านนี้ร้านแรกเลยอยู่ตรง หน้าร้านอัดรูปที่ สุดยอดครับ
มันอร่อยนะ
ร้านปกติส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบคนมาให้อยู่แล้วถูกป่ะแล้วก็มาปรับความหวานเอาแต่ร้านนี้ก็คือ adjust มาให้เลยแล้วก็
นมสด
อืมแล้วก็ original ของเขาก็คือค่อนข้างจะชาออกเยอะอะไรเงี้ยครับกลิ่นชามันออกเยอะกว่า แต่ตัวไข่มุกอาจจะยังไม่ได้แบบไม่ได้หนึบขนาดนั้นก็สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบเคี้ยวอะไรนานๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเจ้าของร้านน่ารักมากครับกินฟรีด้วย
ได้กินฟรีด้วย
โอเคเดี๋ยวไปดูร้านต่อไป
ขอบขอบคุณครับอยู่ที่ร้านเด็กชาครับผม ก็
ไต้หวันปกติถูกป่ะ
กูจำได้ละกูเคยกินเคยสั่งมากิน
งั้นมึงงั้นมึงอ่ะมึงสั่ง
ตอนนั้นกูสั่งชาเขียว
เฮ้ยวันนี้เรามาชานม
แต่วันนี้เราทานนม
เรามาชานมอ่าชานมนี่เมนูไหน
เด็กชาพ่นไฟ
ชาพ่นไฟอ๋อนี่มันเป็นอันนี้ใช่ไหม
มาจัดแล้วนะ signature ของร้านเขา ก็เรากินชาหลายประเภทมากนะครับไม่ว่าจะเป็นชาเย็นชา
ชาเย็นชากลางคืนนะครับ
อืมครับชาเช้าด้วย
นะ
นม
ชานม
ไข่มุก
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวเราจะกินไปด้วยเดินไปด้วยนะครับเพราะว่าแม่งไกลที่ผายเลย
เราเดินทางมาตัดร้านหนึ่ง
โอเคเข้าเรื่องก่อนแล้วกันก็ตอนนี้อันนี้คือชาร้านเด็กชานะครับแก้ว
โอเค
size mini ที่เขาทำมาให้ ozone ได้แก้วใหญ่ไปแก้ว <laughs>
คนละร้าน
โอเคก็เดี๋ยวมาลองชิมกันดู
ไข่มุกมันไม่มาว่ะ อืม
จะบอกว่าอะไรครับคุณจะบอกว่าอะไร
วิปครีมโคตรดี
ดีจริงครับกูยังไม่รู้เลยรสเป็นไง
เฮ้ยแต่มันเหมือนชีสก็เหมือนชีสอยู่นะ
เรามาคุยกันเรื่องเนื้อชาดีกว่าไหมครับเพราะผมไม่ได้กิน
คุ้มค่า
อืม รู้สึกว่าร้านนี้จุดเด่นเขาคือตัวไข่มุกไข่มุกมันมีรสชาติไข่มุกมันจะแบบออกหวานๆหน่อยแล้วก็เหนียวเหนียวเคี้ยวกำลังโอเคแต่ส่วนตัวชาเนี่ยรู้สึกว่า หรือว่ากูกินแก้วเล็กแล้วมันจืดวะตัวตัวชาก็ดีครับแต่มันมันไม่ได้หวานมากขนาดนั้นอันนี้คือหวานปกติของร้านเขาถูกไหมอืมก็ไม่ได้หวานมากขนาดนั้น
เหมือนจุดเด่นของเขาก็คือแบบ ขายพวก ชีสด้วยแล้วก็มีไข่มุก
ลาวาลาวา
แล้วก็ลาวาอ่าลาวาแล้วก็ผสมกันแม่งมันเข้ากลมกล่อม
เออลาวา กินด้วยกัน
เพราะว่าราคามันก็แพงขึ้นมาหน่อยเนาะสำหรับชาหน้ามอโอ เคตอนนี้เราก็เดินมาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะ
ก็ตอนนี้ก็ร้านที่สามแล้วนะครับที่ร้านว่า อีกหนึ่งในทีมอเวนเจอร์ของเราไม่ใช่
มันชื่ออะไรนะ
ก็เดบูล่านั่นแหละ
<laughs> สำหรับคน
ก็สำหรับใครที่เคยมาเที่ยวงานงานอะไรครับ
ที ไอ เจ ซี
หรือว่า
Thailand Jazz International Conference นะครับ
ก็อาจจะเคยชิมไข่มุกจากแบรนด์นี้กันมาก่อนนะครับร้านนี้ก็ส่วนใหญ่เวลามีอีเวนต์ใน เป็นที่อะไร
พูดผิด
อีเวนต์ในคณะก็จะมาขายบ้าง
Thailand International Jazz Conference อันนี้ถูก
ในที่สุดเราก็ได้ถุงมากินกันแล้ว
ส่วนตัวผมผมถือว่ารสชาตินี้นี่เป็นรสชาติที่แบบผมก็โปรดปรานพอสมควร ผมกินรสชาตินี้บ่อยมาก มันละละมุนแบบบอกไม่ถูก มันได้กลิ่นชาหอมมาก แล้วก็แบบนมกำลังพอดีเนบูล่า
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นรสชาติดั้งเดิมเนาะกินแล้วรู้สึกถึงวันวานสมัยก่อนตั้งแต่แรกๆที่กินชานมไข่มุกก็คือเวลาเดินส่วนใหญ่ก็จะเจอรสชาติอะไรประมาณนี้ถูกไหมก็ต้องขอบคุณร้านเนบูล่าด้วยนะครับที่สนับสนุนถุงให้พวกเรา
ไม่งั้นถือไม่ไหวแน่นอน
คือ ตอนนี้เดินกันมานี่คือแบบว่ากองถ่ายเรามีกี่คน
สามคน
คุณคิดว่าตอนนี้เราจะเจอกี่ร้านครับ
ผมว่าอีกประมาณสี่ล้านนะครับผม
สี่ล้านบาทนะครับ
สี่ล้านสตังค์
อะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ครับผมเราอยู่ที่ร้านมอมาสครับผม
ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านกันแล้วนะครับเป็นร้านแรกที่เรามาแล้วบอกว่ามีห้องให้นั่งกินได้
คนก็เดินเข้าเดินออกแบบเยอะมาก
คือมึงจะบอกว่า
ขายดี
ขายดีอ่า
คนเยอะ
ขายดี
เวลาเรามาตัดผมใช่ไหมมันอยู่ใกล้ร้านตัดผมเราก็จะมากินบ่อยเหมือนกัน
ซึ่งบอกเลยว่าราคาเด็ดมาก
คือแบบ ราคาเด็ดมากนี่คือทำไงครับราคาสวย
ราคาราคาถูกไงครับคุณเติ้ล
อ่า
คุณจะเล่นอะไรเนี้ย
ราคาเริ่มต้นที่สิบเก้าบาทก็คืออ่ะถูกสุดเท่าที่เรามาดูอ่า
ใช่เริ่มสิบเก้าบาทใช่ถูกเลย
แล้วก็มีสถานที่ให้เรานั่งมีห้องแอร์ด้วย
ลองมาดูเมนูกันเลย
ชานมไข่มุกปกติครับ
ยี่สิบสี่บาทค่ะลูกค้า
standard แล้วสีดำสีดำครับ วันนี้เราเป็นเกียรติมากครับที่เราจะได้มารีวิวสินค้าชิ้นแรกในชีวิต
ใช่ ซึ่งทางร้านแนะนำให้ให้เลย ซึ่งแบบพิเศษมาก
เขาเขาให้มึงมารีวิวเฉยแต่เขาไม่ได้ให้มึงแดก
ใช่
เอ่ออย่างแรกเลยคือตอนนี้มัน
ดูจากโต๊ะก็
ใช่ครับโต๊ะนี่เป็นไม้อัดไม่
โต๊ะไม้
ไม่พูดถึงบุ๊กนี่
มึงพูดถึงชาก่อน
อ๋อ
ชามีไข่มุกสามสี
ใช่
ที่เราจะเลือกได้สีดำนะครับเป็นไข่มุกปกติซึ่งมันก็ทำจากมันสำปะหลังถูกไหม
ใช่แล้ว
อ่าไข่มุกปกติที่เราเคยกินกันซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ลองชิมกันส่วนตัวนี้ก็คือไข่มุกบลูมสกาย
ซึ่งเป็นไข่มุกบลูเบอร์รี่นั่นเองครับมีกลิ่นบลูเบอร์รี่
อืม
ชื่อว่าบลูสกาย
อ่ะอันนี้ไงครับ
อันนี้คือวานิลาครับผม
ซึ่งเขาจะเรียกว่าไข่มุกสี
ทอง
สีทองนะครับ
ทองอร่าม
อันอันนี้ไข่มุกแต่ละสีคือราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
อ๋อ
ก็ปกติเวลาเราทานชานมปกติที่ไม่มีไข่มุกก็จะราคาอยู่ที่สิบเก้าบาทเป็นราคาเริ่มต้นซึ่งถ้าเราบวกไข่มุกสีดำก็เพิ่มอีกห้าบาทสองนี้เพิ่มอีกห้าบาทส่วนนี้เป็นสีทองเป็นกลิ่นแบบว่าพิเศษของเขาอ่ะเป็น
วานิลา
product luxury
เพิ่มสิบบาท
สุดท้ายก็คือ
ประเด็น
อ่ะอันนี้คือแบบอยากลองทั้งสองสีก็เลยสั่งผสมมา
ทองกับสีฟ้า
แต่ว่าเดี๋ยวหลักๆเราก็จะรีวิวสีธรรมดาก่อนแล้วกันร้านนี้ใครเอาแก้วใหญ่ก็เล็กครับร้านนี้
ผมกินแก้วเล็กแล้วกัน
อ่ะงั้นเอาไปครับหลอดขอบคุณครับน่าจะเป็นร้านเดียวที่เราจะได้นั่งรีวิวกัน สำหรับผมนะผมรู้สึกว่านมนำชาว่ะว่า
ไม่บอกคุณเลย
นมหนามากมีว่าไง
ผมว่านมหนาเหมือนกัน
อืม
เออร้านนี้
ไอ้เหี้ยกูหมายถึงนมในนี้นะ
กูคิดดีไม่ได้เลยผมว่าไข่มุกก็โอเคนะโดยรวมนี่ก็ถือว่าคุ้มค่านะ ราคาเท่านี้
ถือว่าคุ้มค่าถูกที่สุดแล้วป่ะที่เราเดินมาอืม
ถูกที่สุด ตั้งแต่กินมา
ซึ่งก็คุ้มค่าครับสำหรับคนที่ชอบตัวนมนำชา แต่ผมรู้สึกว่าของร้านนี้ไข่มุกก็จะมีความหนึบมากกว่า
อืมค่ะอันนี้
มากกว่าหน่อยหนึ่งก็คือแบบปกติมึงเคี้ยวสาม ไข่มุกเนี่ยสำหรับคนที่ชอบเคี้ยวหนึบๆเนาะ
เคี้ยวตั้งแต่เช้ายันเย็นได้เลย
ใช่
เคี้ยวแล้วแบบฟินมันแบบบอกไม่ถูก
มันแบบมองไม่ถูก
ใช่
รวมๆก็คือนมนำชาไข่มุกเคี้ยวมัน
ใครชอบก็มา
มา
ลองกัน
ที่ร้านโมมอมัส
มอมัส
เคครับ ร้านมอมัส
เฮ้ยอยากลองแก้วนี้มากกว่า
อ่ะ แต่แค่แฟนตาซีที่สุดแล้วครับ
เอาดิเอา
หรือเราให้ช่างภาพเรามาลองพูดหน่อยไหม
ใช่เราอ่านก็ดีครับ
สิทธิพิเศษ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
เออยังไม่ได้กินเลย
หยอกก็ดีแล้ว
แล้วเราจะแยกออกได้ไงสีอะไรเป็นสีอะไรวะเนี่ย
ดอกนี่
งั้นเอาทีละชั้น
เอามาวางไว้หน้าปากก่อน
กูเห็นมันอยู่สีเหลืองขึ้นไปก่อนเมื่อกี้
สีฟ้าก่อน อืม เออมันก็มีความหอมของเบอร์รี่อะไรเงี้ยแล้วก็เนื้อชาก็อย่างที่คุณพูดอยากลองสีเหลืองสีเหลือง อืม
คืออร่อย
อิ่ม
ใช่อร่อยมีความวานิลามากของสีเหลืองแบบมันเป็นกลิ่นเป็นกลิ่นวานิลาแบบชัดเจนเอ้ยถ้าดูดเข้าไปสองเม็ดเหรอลองแบบสองเม็ด
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ามึงดูกันไปสอง
เพราะกูดูดสี่เม็ด
อ่ะ
มันก็อร่อยอีกแบบไม่รู้จะบอกไงมันก็ก็อร่อยอ่ะเออ
ผสมหวาน
มันก็ผสมกันมันก็อร่อยมากพอรวมกันแล้วก็แยกไม่ออกนะแต่ให้กินแยกจริงๆอะรู้เออกลิ่นมันแบบ
mix กัน
เออมันมัน mix กันมากไข่ไข่มุกแบบเออใช่เปลี่ยน color มีกลิ่นสีสันเข้ามาเออเป็นรสชาติใหม่อะไรอย่างงี้
ผมขอชื่อครับ คุณควรจะตั้งชื่อกลิ่นนี้ว่าอะไรครับ
อ่า ดวงดาวแห่งการขุดทองนี่
อะไรนะดวงดวงดาวแห่งการขุดทอง
ควรกิน original ก่อนแหละทุกร้านเราก็ควรกิน original ก่อนแล้วเราค่อยมาแยกเอาว่าเราอยากกินอะไรเอาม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 าไข่ไข่มุกสีดำจะเหนียวกว่า
นี่ให้แก้วนี้เลย
อ่า
หนึบกว่าแต่สองสีนี้จะแบบมีความนุ่มกว่าแบบไม่เหนียวเท่าสีดำไม่เหนียวเท่า original signature ของร้านมอมัสครับผม
บลูเบอร์รี่มามากมีความเปรี้ยวด้วยอยู่ในเนี้ยใครที่สนใจก็มาเลยร้านนี้มอมัส ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นตำนานของพวกเราสองคนด้วยนะ
ใช่ครับเป็นแฟรนไชส์ที่เอ่อ
เปิดมานานมาก
ใช่เป็นแฟรนไชส์ที่เรากินกันมาตั้งแต่สมัยแบบมปลาย
เราเข้าเข้ามาไปเหมือน
อ่า ร้านที่ favorite ที่สุดของ ozone เพราะว่าสามารถซื้อได้หลายที่
ใช่
และก็ราคาย่อมเยาเอ่อชานมไข่มุกปกติแก้วเล็กครับ เพราะเดี๋ยว
อืมบอกเลยรสชาตินี้คือรสชาติที่ผมกินบ่อยที่สุดเป็นขาประจำของร้านนี้มาตลอดแต่วันนั้นถึงวันนี้เขายังคงเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม
ใช่สิ รสชาติชาชานมไข่มุกอันเนี้ยจะเป็นชานำครับผมชานำสุดมีกลิ่นหอมของใบชาจริงไข่มุกไม่หวานกินง่าย
ไข่อี้ อืม ชานำนมเหมือนกันครับ แต่ว่าตัวไข่มุกก็จะไม่ได้ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น ไข่มุกก็ไม่ได้มีรสชาติขนาดนั้น อืม ร้านนี้ก็สำหรับกลุ่มคนที่ต้องการที่จะ quick and grab เนาะประมาณว่าต้องการที่จะแบบซื้อไวไปไวราคาถูก และไม่ได้ต้องการจะกินเยอะ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีครับไคอี้ชานมไต้หวัน ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับการรีวิวชานมไข่มุกหน้ามอ ทั้ง
มหิดล
มอมหาลัยมหิดลนะครับกินไปกี่ร้านครับ ozone
เรากินกันไปห้าร้านนะครับคุณเติ้ล
ใช่ครับจริงๆในหัวผมคิดว่ามันน่าจะมีสักแบบสามพันล้าน
แล้วมันมีแล้วมันมีกี่แก้ว
แต่ตอนนี้เราถือกันอยู่หกเพราะมันมีร้านหนึ่งเรากินสองแก้วไม่ดิ
เจ็ดด้วย
เจ็ดด้วยเพราะมันมีร้านอีกร้านหนึ่งเราซื้อมาสองแก้ว
<laughs>
จริงๆเราคิดว่ามันน่าจะมีประมาณแบบสิบล้านอัพใช่ไหมแต่ว่าวันที่เราเดินเนี่ยมันเป็นวันที่แบบฝนกำลังจะตกพอดีแล้วก็แล้วก็หลายร้านก็ปิดด้วยถูกไหม
ใช่ เขาได้ทำการปิดร้านกันที่เรียบร้อย
จริงๆมีร้านเยอะครับร้านชานมไข่มุกหน้ามออร่อยทุกร้านเลยครับที่เราไปกินแล้วเราไปลองรีวิวกันดูเนี่ยมันก็เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะของเราทั้งคู่
ใช่
ซึ่งอาจจะไม่ได้สามารถบอกได้เพราะลิ้นคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับ
ดังนั้นทางที่ดีที่สุดนะครับก็คือทุกคนต้องมาลองกินกันเอง
ลองเองใช่
ใช่การันตีว่าอร่อยทุกร้านครับมีมาตรฐานทุกร้านสำหรับคนที่เคยมาลองกินไปแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าชอบร้านไหนสุดก็สามารถ
ถ้าไปลองกินแล้ว ใช่
พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้หรือว่ามีร้านไหนที่เราพลาดไป มีปะวะก็คงมีแหละที่มันไม่ได้เปิดนั่นแหละเออก็พิมพ์บอกเราใต้คอมเมนต์ได้ถ้ารีวิวแบบนี้มัน
ก็มีที่ปิดไง <laughs> ใช่ครับ
work อาจจะมีรีวิวอีกอาจจะเป็นแบบอาหารประเภทอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใครอยากให้ไปรีวิวที่ไหนก็บอกมาได้ใต้คอมเมนต์
อ่ารีวิวเก่งอยู่แล้ว
ใช่
เออใช่
ozone รู้สึกประทับใจร้านไหนมากที่สุดครับ
แบบดีๆเลยผมว่าผมประทับใจทุกร้านนะครับผมแต่ว่าถ้าส่วนตัวเลยผมว่าผมชอบร้านที่มีลาวาที่สุดใช่แล้ว
แบบดีๆชื่อร้านว่า
เด็กเด็กเด็กอะไรนะเด็กดี
เด็กชาละดี
ร้านชานมมันจะชื่อร้านเด็กดีอ่ะอ่า
ใช่ชื่อร้านว่าเด็กชาครับผมคุณเติ้ลล่ะครับ
อ่ะถ้าพูดแบบดีนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจทุกร้านครับเพราะว่าแม่ค้าทุกร้านนี่ก็คือ
เป็นกันเองหมดเลย
เป็นกันเองหมดเลยแล้วก็อธิบายเราเยอะพอสมควรแต่ถ้าจะถามว่าส่วนตัวเรารู้สึกประทับใจร้านไหนมากสุดก็รู้สึกประทับใจร้านเออ นี้ ร้านแรกที่ไปกินเลยเพราะว่าแม่ค้านี่ใจดีมากเลยครับอธิบายเราหลายหลายขั้นตอนแล้วก็รู้สึกว่าแม่ค้าใจดีเป็นกันเองมากครับแล้วก็ราคาย่อมเยา
อ๋อ เป็น ชอบร้านไหนก็ไปลองกินกัน
มาลองกันได้ครับ
ลองกินได้ครับแล้วก็ท้ายนี้ก็อันนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าอยากทดลองทำดูเนาะแบบว่าลองเดินรีวิวอะไรอย่างเงี้ยดูซึ่งถ้าใครมีเอ่อร้านหรือว่าประเภทอาหารอื่นอยากให้เราไปลองรีวิวกันก็พิมพ์กันมาไว้ได้อย่าลืมกดไลค์
Subscribe
กด Subscribe แล้วก็
แชร์
แชร์
sharing แล้วก็อะไรอีกขอเขาเยอะนะ
กดกระดิ่ง
<laughs> กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราทำกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ ozone
ขอบคุณเติ้ลครับ
ขอบคุณครับขอบคุณดิวที่มาช่วยก็อยากเชิญชวนทุกคนมาลองเดินเที่ยวหน้ามอกันดูมีอาหารดีๆเยอะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าเจอกันครับ
ก็
บ๊ายบายขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยดวงดาว
ขอขอชัดๆครับยังไงนะครับ
ดวงดาวแห่งทองคำครับนี่
ไม่ใช่ดวงดาวการขุดทองนะใช่ไหม
นี่ไม่ใช่ครับดวงดาวทองคำ
ดวงดาวทองคำอ่า
อืม